ตอนนี้นะครับผม <coughs> เราขึ้นมาที่จุดชมวิว เขานกเหี่ยว
จ้าพ่อคุณ สบาย สบาย โตอย่าวิ่ง มากที่เอาเข้าไป รอด
แต่มัน แต่มันยังมีทางให้เดิน
ยังไม่ถึงไปอีก
ยังไม่ถึง
น้องนนท์น้องนนท์โน่นโน่นเดินตามไป
กูหัวน้องสุดแล้วกูหัวคนอื่นเลย
จับหนูหน่อย นอน เดี๋ยว
ใจเย็น
โอ้โหจะตาย
มองทางอย่างเดียว มองทาง
อย่ามองข้างล่าง
เอ้ยเอิร์ธเอิร์ธหลาน เดินทางนี้สิจะขึ้นไปทำไม
เอ้ยเอิร์ธไอ้ขิมปล่อยมันก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เดินเดินอย่างนี้มันน่าจะลำบากกว่า
ไม่อย่างนี้มันจะเก่งกว่าขิมเดินนำหน้าเอิร์ธ
เดินคู่ไม่ได้ทางอ่ะ
เดินคู่ไม่ได้
เออ
เอิร์ธเดินนำเดี๋ยวอาเดิน อาเดินมากบ
เอากลัวลงไปกลัวลงไป
กลับไปเลยทางนั้นอ่ะ
มีทางอยู่นะทางนี้เหรอ ไม่ใช่มันโอ้
ลูกเขาอ่ะ
ไม่ไหว อุ้ยสบายมากอะเลิฟเนี่ยสิ ทำอย่าง
แต่บัวรอหน่อยลูก
เหนื่อยพักผ่อน ไปไปกัน ยิ้ว
ไม่ได้ออกกำลังกายมากี่วัน วันนี้ก็ได้ออก happy แล้ว ค่อยๆเดิน
พักก่อนดีกว่าค่ะเอิร์ธ
นอนจะดม
ไอ้น้องนนท์
จะเป็นลมกลางทางนะ คนเขาเรียกว่าชิวๆมากเลยอะ
ไม่รู้นะตรงนี้ระดับมันใกล้ๆอะนะ มันไม่เหมือนตอนที่ว่า
ไอตอนที่เมื่อกี้ที่เบี่ยงเบี่ยงเขาอะ
ตรงนั้นชันมาก
ตอนลงนี่กลัวมากเลยนะ
ก็กลัวเรื่องหนูดิ
ลงไม่เหนื่อยตอนขึ้นหรอกลูก
กลัวก็เรื่องหนูดิ
อย่ามายุ่งนะฮะเลิฟ
ฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอก
โอ้ ขาจะหักแล้วนะ เขาดินสอยาวมันดินสอเลย
ไกด์นำทีมก่อน ไม่บ่นเหนื่อย ไม่บ่นเหนื่อยสักคำ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง
ก็บน
อย่าวิ่งอย่ารีบนะ
เมื่อไหร่จะถึงนี่เหรอ
ตรงไปตรงไป
นี่นี่เริ่มแล้วเดี๋ยวจะให้ลงรถไฟฟ้านะ
ทำไมอ่ะ ใคร ค่อยเดินต้องรีบ
ตอนนี้นะครับเราเดินกันมาได้สามนาทีจากจุดเมื่อกี้แล้ว
ตอนแรกคิดว่า
ไม่น่าเชื่อเลย
ตอนแรกคิดว่าไม่ไกล
เฮ้ย
ที่ไหนได้
นี่ไงดินสอไงดินสอ
มันก็ไม่ไกลนะ
นี่ไงดินสอ
แต่มันชัน
ดินสอ
ในทริปของเราทริปนี้
ดินสอของจริง
มีพรานป่าซึ่งอายุแค่แปดขวบเท่านั้น
อะไรจะว่าอาจจะทวง
เจ็ดขวบ
มานี้มานี้มาทางง่ายๆเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่า
เอาน้ำอ่ะ เดินดีๆไข่ดำเดินดี
นะ
เดินให้รู้ในทางลูกเออเดินในทางเดินตรงๆ
ๆเดิน
อะเอ้ยอะ
อ่ะเอ๋ยกลับไปแล้ว
ไหวไหม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ไข่ดับอย่าวิ่ง เดี๋ยว แม่เว้ย อย่าวิ่งเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวล้มหน้าแหกขึ้นมากูต้องทำใช้เขาอีกของกูเองยังไม่มีเลย
ไปแบงหน้าเดี๋ยวเป็นลมไปเดี๋ยวปิดท้ายขบวน
เดี๋ยวเผื่อข้าเงียบไปแล้วไม่มีใครรู้ใช่ปะ
เพื่อนเงียบไป
กางเกงไม่เข้าดากมาหน่อยเลย
อันนี้มันเป็นแผนในการเอาเมียมาทิ้ง ให้มันหมดแรงไปเองเราก็มีนี่เราก็อัด record ไว้ไงว่าแบบเอ้ยนี่เราอัดตลอดนะ
วันนี้เชื่อว่าทุกคนหลับสนิทนะครับ
เราขับรถกลับไปนะเว้ย
ไม่เป็นไรขับรถกูกลับกูก็หลับได้ autopilot
มันมีสองทางทางนี้มันจะล่นระยะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ว้าวปะวะ
อะไรนะบอกว่า
เฮ้ยอยู่น้ำ มันไง มากินเลย
คิดถูกมากที่เอาน้ำมา
เจ๊จำเวลาเจ๊จะไม่กินน้ำอีก
ใช่ไหม แต่เอาน้ำมาน้อยไปหน่อยอ่ะ
เออ
อีขวดมันอยู่ไหนเหรอ
กินน้ำ
ไม่มี
มีขวดเดียว
กินกันหมดเยอะก็ไม่มีให้กินอีก
ต้องประหยัดเพราะว่าถ้ากินเยอะก็จะจุกแล้วก็ถ้าไม่มีกินก็จะอดอยาก
ใช่ เพราะคืนนี้พวกเธอก็จะต้องนอนในภูเขานี้
ถ้างานอเลิฟถือเลยนะ
หืม ไม่
โอ้ยนนท์น้องนนท์นี่จะกินหมดเลยนะ
นอนอย่ากินเยอะเดี๋ยวจุกลูก เออกินน้ำเยอะเดี๋ยวจุกนี่เอาให้เอ่ยไว้ เสร็จแล้วให้เอ่ยไว้
นะช่วยเอ่ยช่วยเอ่ยช่วย
เดี๋ยวมันทำหกแน่เลยกูว่า
น่ะ
นอนอิ่มย่างน้ำอ่ะ มันกินไม่หยุดเลย
แสดงว่ามันได้กินมันไม่ได้กินแน่เลย
เดี๋ยวจุกแน่กูว่า
จุกแล้วไม่มีใครอุ้มนะ
ว่าที่สุดแล้วที่อยู่หลัง ทุกคนเริ่มช้าลงว่าเขาบัวอยู่หลัง
ยังไม่หมดใช่ไหม
กอบัวหิวน้ บัวลงไปนานมากแล้ว
นอน
กอบัวหิวน้ำ
อาจจะเงียบไป
กอบัวให้กอบัว
นี่เด็กๆเดี๋ยวจะบอกว่าอย่างนะน้ำเนี่ยมีแค่ขวดเดียวนะ
อยากกินหมด
แบ่งกันกินเองนะ ถ้าถ้าหมดก็ช่วยไม่ได้ผู้ใหญ่ไม่แย่งกินอยู่แล้ว เนี่ย
คนที่สบายมาก อยากกินอะไร ใช่หนูจริงจัง เพราะว่าคืนนี้พรุ่งนี้เช้าหนูไม่ตื่นมาเล่นน้ำแน่เลย
จะถึงแล้ว
ได้ยินเสียงคนปะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มันก็ไม่ไกลนะ
หรอ
เฮ้ยจริงๆพอขึ้นมาอย่างนี้ไม่ไกลนะ
พอพอถึงแล้วมันขึ้นง่ายเมื่อกี้
ไม่ถ้าเป็นอย่างตรงนู้นน่ะไม่อยากขึ้นน่ะ
ขึ้นไปก็ชันขึ้นไปอีกอะค่ะ
มีอีกครับ
มีค่ะ
โอ้
มีเซเว่น
เอาไปไปมีเซเว่นเปล่า
มันมีเซเว่น
ไม่มีลูกเซเว่นข้างบนไม่มี สรุปว่าไปไกลนะ นู่นเปล่านู่นไงตรงจุดนู้นปะ
ไกลเลย
บนอันนั้นปะฮะที่เป็นศาลาบนนู้นปะ ไปอีกเลยฮะ
นี่ไอเนี่ยมันบอกว่า
เออเน กว้ายเนที่ของเอ๋ยอะนะแมงมั่วเปล่า
ร้อยยี่สิบเมตร ที่เดินมาน่าจะเกินอ่ะ นี่เลยประมาณร้อยเมตร
เฮ้ยไม่รอใครเลยนะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอ๊ะทำไมเนี่ย
ไม่น่าพามา ก็ก็คิดในใจว่าอยากให้นนท์มา
แสบหน้าหมดแล้วว่า
กลับไปบ้านขออาบน้ำอย่างแรกเลยใช่ใช่อยากไปด้วย เพราะว่าออกมา
ไปไม่ผิดหวังนะ คนที่ลงมาแล้วอ่ะ
อ่า
เอามานี่เอามานี่นอนเอามานี่ มันกินจนจะหมดละ ไปเดินไป ตอนนี้ถือมาแปดนาทีแล้วตั้งแต่จุดที่นู้น
สวยนนมากอ่ะ
แม่ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย
ถ้าเย็นคงมีพลังงานแหละ
เหนื่อยครับเว้ย
ไม่รู้นี่กันขึ้นไปสุดยอด
เฮ้ยแต่เด็กมันก็ขึ้นกันนะ
เด็กกับคนเมื่อกี้มันเดินไปเอง
เออว่ะ
ทำไง นี่ปะ
โน่นพอเดินไปงูก็บอกไปทางงูนมันไปทางนี้เดี๋ยวก็ตบ เฮ้ยไม่หลงหรอกมีทางอยู่นั่นนั่น อืม ลูกนี้ใส่ขาสั้นมาดีกว่า
เขาบอกเลยถ้าทางจะรอด
ตัวต่อยเอาขาสั้นมาก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วตอนนี้
เอาแชปมาเมื่อกี้
ทางเดินชิดซ้ายบนทางคอนกรีตเท่านั้น
แต่มาใกล้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีน้ำตกเหรอ
ไม่ใช่ เสียงไอ้นี่ใบไม้
เริ่มมโน
เป็นคนตลก
เริ่มเอาเอากระบัวระวังลูก
โอ้กระบวน
ค่อยๆเดินนะอย่าวิ่งนะเด็กๆอ่ะ
เหนื่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเดี๋ยวมึงกิ้งไปแล้วก็จะรู้ไอ้ไข่ดำ แหมเว้ยมันถามแปลกๆเดี๋ยวมันจะล้มไงถ้ามันวิ่งอ่ะ
เอ่ยไหวไหม
ไข่ดำอย่าวิ่ง
เรื่องตกมากเลย
แล้วสีดำแม่งดูต่อชิบหาย
ยังเพลงอะไรอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ยังเพลงอะไรอ่ะ
มีเพลงขึ้นมาขึ้นบนนี้ด้วยเหรอวะ ได้ยินไหม
อืม อืม อ่ะว่าไง ลุก ลุกสิ
นี่อะไรอะระวัง ทางลาดชัน
เออ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะอุ้มไปนะ
ไหวปะ
ไหว
ต้องปิดท้ายปะ
เออ เออ ไม่ไหวว่ะ
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม
ไหวไหม
ไหวก็ไหว
เอาไหวก็ไหวเอาเออกลัวไม่ไหวแล้วล่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มีเต้เว่นป่ะ
มีเซเว่นเปล่า มีเซเว่นไหม อ้าวเดี๋ยวหลบทางก่อนลูก
บนโน้วะ นี่ป่ะ นี่ แล้วนกอยู่บนไหนอะ
เสียงไม่ค่อยดีอะ
นกอยู่บนไหนอะ
บนนู่น
นกนี่ถึงกี่โลแล้วนะ เออพักก่อน
อืมนะ ฝากถือด้วย
เป็นไรเหนื่อย
ยังอัดอยู่
เหนื่อยอะ
ถือไหวไหม เนี่ยขึ้นมานี่ เอ้า
อันนี้ถ่ายคลิปไว้
เกาะไว้นะเอามานี่
ไหวเหรอ
ไหวนี่ เกาะดีๆนะ
อืม
อย่าหนีบเออ ระวังระวังต้นไม้ดีดหน้านะหลบเอาเอง
เออ เออเธอมันอายอยู่กินดี ตั้งต้องเหนื่อยพลามา ไม่เบื่อบ้านอยู่ตอนนี้ก็โชคดี ที่แผ่นดินนี้ วัน นี่ตัวตับใครอ่ะ
เฮ้ย
นี่ตัวตับ
ไปไหนวะเนี่ย
พักก่อนหรือเปล่าไปต่อ
ไปตั้งเหรอ
พักหรือก่อนไปต่อ
อ่ะไปพักก่อน
เฮ้ยเฮ้ยคนเล็กอย่าวิ่งไปทางนั้น มานี่มานี่คนโตมานี่ก่อน
พักก่อน
อย่า ไปทางโน้นตรงไปเลย ไม่เอาก็เอ็มสบายสิ โยนมันคอเลย
ไหวเปล่าเด็กๆต้องเดินลงอีกนะเหลือแรงไว้เดินลงวะเนี่ย
ไม่เอาแต่ถึงเพื่อนไม่อยากเป็นใครบางคนใช่ ไป
ขาลงไม่มีอุ้มนะเว้ย
อุ้มละไม่อุ้มไม่สนใจ
ไอ้ไข่ดำอย่าถู เออเอามือวางเข่าเฉย เอาไงเราอะ
สบาย
เอาไปขึ้นดิ สบายขึ้นไป
ทางนะครับ
ขึ้นไปเลย
ไป
เฮียเหนื่อยวะ พี่ติ๊กไหวไหมพี่ติ๊ก
ก็อยากจะบอกมากเลย โคตรไม่ไหว
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย อย่าบังหน้าอย่าบังหน้า
รอก่อนรอก่อน